สิ่งที่ประชาชนได้เห็นคือเห็นเชิงประจักษ์ว่านักการเมืองก็คือนักการเมืองฮะความรู้สึกเบื่อหน่ายของนักการเมืองความรู้สึกเบื่อหน่าย พรรคการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงขั้นมีการเรียกร้องให้มีการรัฐประหารนะบอกว่าถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่ประชาชนก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนถึงขั้นนั้นนะกลับมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องความขัดแย้งนะฮะระหว่างพรรคภูมิใจไทยที่มีสวเป็นเครื่องมือถูกเรียกว่าสวสีน้ำเงิน นะฮะกับทางฝั่งพรรคเพื่อไทย นะฮะแล้วก็รัฐบาล ที่นำโดยอุ๊งอิ๊งต้องการที่จะบีบ ให้มีการนิรโทษกรรมโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ
ร้อนๆของเพื่อไทยกับภูมิใจไทย จะจะมีช่วงนี้ค่ะจะเป็นต้องมีการ
ไม่มีมีแต่ผู้สื่อข่าว ผสมกันนั่นแหละนะครับ พรุ่งนี้ก็มี การรับประทานอาหารกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ ก็ก็คุยเรื่องงานมันก็ ฟังท่านนายกว่าท่านนายกจะมีแนวนโยบายอย่างไรเพราะว่าท่านนายกเอ่อ เป็นผู้ที่บอกว่าเออถึงเวลาที่ เอ่อ แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะมาพบกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ อภิปราย ไม่ไว้วางใจนะครับแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆ
เห็นมีรายงานข่าวว่าเย็นนี้จะมีคุยนอกรอบก่อน จริงไหมคะ
ไม่มีไม่มีเย็นนี้ใคร
คุณทักษิณคุณคุณทักษิณคุณ
คุณ คุณทักษิณคุย
ฮะ
คุณทักษิณ
รายงานข่าวที่ไหน
เนวินคุณ
อย่าเพิ่งไปผูก อย่างเรื่องสวนี่ห้ามห้ามถามผมเลยผมผมสสนะครับผมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผมก็อ่านข่าว เยอะไปหมดว่าพยายามจะมาโยง เชื่อมโยงเกี่ยวข้องคนรู้จักกันรู้จักได้ผมก็รู้จัก ทุกทุกองค์การรู้จัก คณะกรรมการปปชกกต ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองก็รู้จักหลายท่านแต่เป็นการส่วนตัวเป็นพรรคพวกกัน ใช่ไหมแต่เรื่องงานเรื่องอะไรเราไม่เกี่ยวข้องกัน
บอกว่าเป็นการเอาคืนกันไปเอาคืนกันมาจริงไหมครับ
เอาคืนใคร
เหมือนกับเป็นการล้มล้มสวสีน้ำเงินเพื่อเอาคืนพรรคภูมิใจไทยอะครับ
ระหว่าง
ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ดูดูข่าวกันเท่ากันทุกคนเสพข่าวเท่ากันทุกคน ใช่ไหมใครก็ตามที่ผิดกฎหมายอย่าว่าแต่สวเลยสสถ้าที่มาของเขาไม่ถูกต้องก็ต้องก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย
ค
ครับขอถามสักประเด็นได้ไหมครับ
นะไม่มีอะไรดู
ว่าพอดีว่าวันนี้ครับมีกระแสข่าวว่าคุณอนุทินและคุณเนวินจะไปพบกับคุณอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณนะครับที่โรงแรมพูแมนนะครับ
ผมไม่ทราบเลยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเนี่ย
ท่านคะขออีกประเด็นหนึ่ง
ก็ก็ไป ไปถามทั้งสามสี่ท่านเอง
ขอขออีกประเด็นหนึ่งได้ไหมคะท่าน
อืม
ขณะนี้ค่ะมันมีประเด็นหลายเรื่องเลยที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนนะคะ
อ่า
ซึ่งผลโพลอย่างนิด้าโพลเนี่ยก็ออกมาว่าทางพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความขัดแย้งกันท่านเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
ผมก็ไม่เห็นมีขัดแย้งนี่ก็เจอกันก็ยังทำหน้าที่พูดคุยกันดีต่างคนต่างทำหน้าที่ไม่มีปัญหา
แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่ว่าขัดแย้งก็ยังยังไม่เคยเห็นเห็นแต่ว่ามีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างธรรมดาอืม
ท่าน ท่านคิดว่าการรับประทานอาหารพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะช่วยให้เรื่องต่างๆที่ขัดที่อาจจะเห็นไม่ตรงกันเนี่ยค่ะเห็นตรงกันมากขึ้นอย่างไรคะ
โอ้ยการกินข้าวประจำเดือนมันก็เป็นปกติไม่มีปัญหาอะไรหรอก อืมไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญไม่ต้องกังวลอืม นะครับโอเคนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ
ไปไปภูแมนต่อไหม
ไม่ไปค่ะกลับบ้าน
พ่อไปใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะไปนะคะกลับบ้านค่ะ
จะมีการนัดระหว่างสองพรรคไหมครับ
จริงใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะว่าไงบ้างยังไม่มีอะไรอ่านเลย
สองพรรคต้องเคลียร์ใจกัน
เวลาทั้งวันเลยยังไม่ได้อ่าน
เพราะว่าข่าวบอกว่าวันนี้คุณพ่อจะไปคุยกับท่านเนวินนะคะ
กับภูมิใจไทยต้องคุยกันก่อนสองพรรคไหมครับ
ตามไม่ได้
กำลังไล่ทุบภูมิใจไทยเนี่ยจะอยู่ครบวาระหรือเปล่าหลังจาก
ไม่ไม่ไม่อยากให้มองอย่างนั้นอย่าอย่าไปคิดมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าการทานข้าวระหว่างพรรคร่วมเนี่ย เป็นเรื่องปกติที่จัดกันเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ เป็นเรื่องที่ที่ทุกพรรคต้องคุยกันนะเป็นเรื่องธรรมดา
มันมันเหมือนปรากฏการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ภูมิใจไทยกำลังโดนไล่ทุบตั้งแต่ เรื่องที่เขาใหญ่มาจนสวสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยทำให้รัฐบาลอยู่กัน ครบอ่ะ
คือคือ ยังมั่นใจว่ารัฐบาลอยู่ครบวาระอยู่นะครับเพราะว่า แม้ว่าจะมีมีเรื่องที่ เป็นประเด็นอยู่บ้าง นะครับแต่ผมถือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนี่ก็ต้องว่ากันไปตาม ใครเกี่ยวเรื่องอะไรก็ต้องไปไปดำเนินการตามเรื่องนั้นนะ ส่วนเรื่องการที่จะ ไม่ครบเนี่ยมันมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะผมว่า นะครับ
ถ้าถ้าเรามองว่าเป็นเกมการเมืองหรือเป็นเรื่องจังหวะพอดีฮะ
มันอาจจะเป็นจังหวะพอดีที่ที่เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมานะครับ
คือระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในในพรรครัฐบาลเองเนี่ยจะต้องมีการเคลียร์เรื่องนี้ไหมคะ
จริงๆเนี่ย ผมเข้าใจว่าวันที่ยี่สิบห้าคงมีการคุยกันหลายๆเรื่องนะครับ
ท่านยังไม่รู้ตัวเองท่านยังดื้อรั้นต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจจะแย่ลงเรื่อยๆมันหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับท่านที่จะบริหารประเทศแบบนี้ถึงเวลาที่จะต้องเสียสละเพื่อให้ประเทศชาติจะเดินหน้าต่อไปได้แล้วครับ ขนาดท่านออกมารับเองว่ารัฐมนตรีในรัฐบาลเนี่ยออกมาไปรับไปนินทาท่านลับหลังไปพูดในท่านในทางร้ายและหลังแล้วท่านจะปลดที่ท่านแสดงให้เห็นชัดเจนว่าท่านเองไม่ไม่รู้ตัวเลยว่าขนาดคอรมอของท่านเองเนี่ยยังตำหนิท่านเองเลยลับหลังไม่มีคอรมอคนไหนมาด่านายกหรอกครับแต่ความเป็นจริงนอกจากนายกจะแย่จริงๆต้องเรียนตรงๆว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องมองความจริงว่าอีกหน่อยนะถ้าทำอย่างนี้ปีหน้าเราก็ต้องทำกันอีกหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราต้องมองว่าถ้าเกิดข้าวซึ่งถ้าเกิดอินเดียยังจะขายอยู่เรื่อยๆเนี่ยแล้วเราจะต้องมาสนับสนุนกันตลอดเวลาเนี่ยผมว่าต้องถามสังคมว่าจะจะต้องทำอย่างนั้นกันจริงๆเหรอใช่ไหมฮะเราก็ต้องควรที่จะต้องคิดว่าอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศทั้งทั้งทั้งหมดทั้งปวงนะครับ อันนี้ต้องอันนี้ต้องอยู่ การคณะกรรมการการผลิตนะครับต้อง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 ทาง ครับมันต้องลดนะฮะจริงๆแล้วนี่การผลิตเพิ่มนะฮะจริงๆแล้วมันต้องคือเหมือนที่บอกแต่แรกเราไม่จริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่ตั้งแต่กี่ปีแล้วก็พูดเรื่อยว่านาปรังเนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมให้ผลิตใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่เคยไม่เคยช่วยไม่เคยช่วยมาก่อนครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราช่วยนาปรังเพราะเห็นว่าเป็นคนเดือดร้อนจริงๆ เอ่อ ไม่ครับมันขัดมติคอรอมอครับแต่คราวนี้เราก็จะของนาปีเนี่ยเราก็จะมีรูปแบบในการช่วยอีกแบบหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำช่วยอยู่แล้วแต่นาปังเนี่ยเหมือนที่บอกนะฮะแต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้สนับสนุนแล้วเราก็อยากอยากเห็นว่าการวางแผนในอนาคตเนี่ยจะทำอย่างไรให้ให้ให้ปลูกกันน้อยลงอันนี้ต้องต้องเรียนตรงๆนะฮะจะหวังให้เรามาสนับสนุนกันตลอดเนี่ยผมว่าประเทศเราเนี่ยประเทศเกษตรนะครับการช่วยเหลือเอ่อเราเราควรจะต้องมีเพิ่มประสิทธิภาพใช่ไหมฮะให้สามารถที่จะให้เกษตรกรสามารถที่จะมีราคาที่ที่เหมาะสมและก็แข่งขันได้ถ้า คือไม่อยากเห็นว่าการประเทศนี้จะต้องสนับสนุนการเกษตรไปตลอดนะกลายเป็นว่าเราต้องสนับสนุนทั้งข้าวทั้งมันทั้งข้าวโพดทั้งอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่ถูกต้องนักนะฮะการที่จะต้องปรับปรุงให้สามารถโดยโดยภาพรวมนะครับทั้งการตลาดทั้งการผลิตทั้งทุกทุกรูปแบบเนี่ยเพื่อให้เราสามารถมีความสามารถแข่งขันได้
ถ้าจีนไม่มาปราบเนี่ยถามว่ามึงทำกันไหมมึงกล้าปราบแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมมึงกล้าตัดไฟไหมที่เมียนมากล้าตัดโทรศัพท์ไหมไม่มีนะกล้าตัดน้ำมันไหมไม่มีผมต้องขอขอบคุณหลิวจงอีนะขอบคุณท่านนะแต่ท่านก็เป็นผู้ดีขอโทษประเทศไทย นะที่ผ่านมาทางประเทศไทยและจัดการพวกนี้แล้วเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ครับ นี่คือความอ่อนหัดของรัฐบาลชุดนี้ผมพูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมและไม่ได้ไปหมิ่นอะไรใครยังไงพูดเพื่อชาติเว้ยเฮ้ยกูพูดเพื่อชาติให้พี่น้องทั้งหลายได้ตาสว่างกันว่าเวลานี้ควรจะทำยังไง มึงจะยุบสภาก็ยุบไปจะปรับคณะรัฐมนตรีไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีประโยชน์ตราบใดที่ผู้นำรัฐบาลยังเป็นอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์ความเชื่อถือของจิตวิญญาณของผู้นำรัฐบาลไม่มีมันดังไปทั่วโลกใน Google นะในในใน Google ที่อธิบายถึงประวัติของ นายใหญ่เขาจนสื่อออกมาพูดก็โดนฟ้องไง ผมถึงบอกว่าฟ้องเลย ใครฟ้องเลยทักษิณ นายใหญ่คุณฟ้อง Google เลยผมจะเป็นพยานให้ นะฟ้องเลยเล่นกันอย่างนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษใครอยู่ต่างประเทศมันรู้หมดมันเปิด Google ดูผู้นำที่เลวติดอันดับโลกเป็นใครบ้างเอ้ย เขาหมิ่นประมาทคุณก็ฟ้องไม่ใช่มาเอากับเด็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง อย่าไปทำอย่างนั้นเลยท่านเอ้ย
ขณะที่เรื่องปัญหาฝุ่นเนี่ยมันเป็นวาระแห่งชาติที่คนทั่วประเทศเดือดร้อนนะครับ
ครับ
คนภาคเหนือเดือดร้อนมานานแล้วเชียงใหม่ลำปางเดือดร้อนมานานเพิ่งมาที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
คือทั้งประเทศมันมีคนเดือดร้อนเลยประมาณเดือนกว่าแล้วนะ
อืม
แล้วก็เป็นปัญหาที่บ่นกันมา สี่ห้า ปี มันเป็นปัญหาที่ควรจะถูกแก้ได้มากและได้เร็วแต่รัฐบาลกลับทำเรื่องนี้อย่างล่าช้าทุกเรื่องที่จะแก้ปัญหารัฐบาลหาอุปสรรคในการแก้ช้าเยอะไปหมด
อืม หาอุปสรรคเหรออาจารย์
ก็ก็เวลาแก้ช้าเขาก็บอกว่ามันติดตรงนั้นติดตรงนี้ตลอดนี่ใช่ไหมครับจะจะห้ามรถควันดำเข้ากรุงเทพก็บอกมันไม่ได้เดี๋ยวคนเขาไม่สะดวกจะปิดโรงงานอ้อยที่เผาไฟก็เกรงใจเจ้าของโรงงาน
อ๋อ ครับ อืม
คือหาอุปสรรคเยอะไปหมด ช้ามาก
อืม
แต่พอเป็นเรื่องบ่อนการพนันเนี่ยไม่ใช่วาระของประเทศนี้นะครับ
อืม
วาระเรื่องบ่อนการพนันไม่เคยอยู่ในอเจนดาของคนไทยเลยจนกระทั่งคุณทักษิณไปพูด
ครับ
ในเวทีหนึ่งเดือนธันวา
อืม
หลังจากนั้นรัฐบาลงับวาระนี้ออกกฎหมาย
อืม
ในส่วนรัฐบาลอย่างรวดเร็วในเดือนมกราแล้วก็ประกาศว่าภายในปีนี้กฎหมายเรื่องบ่อนเสร็จหมด
ครับ
ผมถามง่ายๆว่าทำไมขนาดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นความเดือดร้อนของคนจริงๆไม่ต้องไม่ไม่ใช่เรื่องสีเสื้อด้วย
อืมอืม ครับครับ
สีเหลืองสีแดงสีม่วงสีฟ้าทุกคนเดือดร้อนหมด
ใช่ฮะ
เด็กเดือดร้อนเรียนหนังสือไม่ได้
อืม
รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างล่าช้าส่วนเรื่องบ่อนเนี่ยไม่ใช่ความเดือดร้อนของคนไทยที่จะไม่มีบ่อนเลยนะ
อืมอืม
แต่รัฐบาลเร่งทำอย่างรวดเร็วเนี่ยแค่นี้ผมว่าก็ตั้งคำถามคุณแพทองธารได้เยอะว่าการจัดลำดับความสำคัญของเรื่องเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
คุณจะเป็นประเทศที่สร้างบ่อนใน Entertainment Complex แต่ปล่อยให้เด็กปิดเรียนเนี่ยนะ
อืม
การเรียนเนี่ยต้องสำคัญกว่าเรื่องการสร้างบ่อน ไม่ใช่ประเทศนี้ปิดเรียนเพราะฝุ่นระบาด
ใช่ ครับ
อืม
แต่เร่งรีบเรื่องการสร้างบ่อน
ครับ
เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
ประเด็นการแตกหักที่น่าสนใจฮะที่ผ่านมาก็พยายามขู่นะครับที่จะให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการให้ทวีสอดส่องดำเนินการ เรื่องนี้ นะครับโดยเฉพาะเรื่องการการหัวการเลือกตั้งนะครับสวที่ผ่านมาอ้างว่ามีเกี่ยวข้องกับคดีอ้างยี่ซ่องโจรด้วยในขณะที่ดร.ณัฐพรโตประยูรฮะก็มีการร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับเพื่อให้มีการยกเลิกพร้อมนำหลักฐานนะครับไปว่าต้องการให้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโมฆะในขณะที่ฝั่งของสว ที่นำโดยพลเอกเกรียงไกรอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกฮะก็ออกมายืนยันว่าพร้อมให้ทำการตรวจสอบประธานวุฒิสภาก็เช่นกันฮะ ยืนยันพร้อมให้มีการตรวจสอบ นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีการถอดถอนนะครับ ทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะที่เนวินชิดชอบก็มีกระแสข่าวว่าเจรจากับทางฝั่งทักษิณ นัดเจรจากันเป็นดิบดีแต่สุดท้ายทักษิณไม่ยอมเจรจาด้วยจากคำยืนยันของอุ๊งอิ๊งในขณะอันที่อนุทินก็ปฏิเสธภูมิธรรมก็ปฏิเสธ นะครับเรื่องนี้กำลังเข้มข้นฮะกำลังหนักในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลก็นัดที่จะมีการเคลียร์ใจพูดคุยกัน รับประทานอาหารเย็นกันในขณะที่ ดี เอส ไอ ก็เดินหน้านะครับเพื่อที่จะรับเป็นคดีพิเศษ เรื่องนี้ถ้าเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์ก็คงไม่เข้าใจจริงๆต้นเรื่องมันมาจากอะไรฮะต้นเรื่องก็มาจากต้องการที่จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก่อนหน้านั้นวันที่ สิบ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ได้มีการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรานะครับโดยมีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาไปให้ในขณะที่กลุ่มสวชุดปัจจุบันเนี่ย นะครับที่มาจากการสรรหาเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่ามีการโกงเข้ามามีการฮั้วเข้ามาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์คนหนึ่งมีคนวางแผน นะครับและก็ทำการโกงเข้ามาซึ่งการโกงครั้งนี้ก็มีหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอทั้งภาพถ่ายทั้งเงินสดนู่นสารพัดนะครับร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับ ปรากฏว่าฝั่งของเพื่อไทยนะฮะต้องการที่จะให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อ้างว่าเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการองค์กรอิสระไม่เหมาะสมตรวจสอบไม่ได้ ตรวจสอบตัวเองยังไม่ได้จะมาตรวจสอบคนอื่นได้ยังไงคือต้องการที่จะเอาอำนาจองค์กรอิสระเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมือง ฝั่ง พรรคของอนุทินสวของฝั่งอนุทินก็ไม่ยอมฮะ สภาล่มไปสองรอบ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมเจรจากัน ซัดกันเหนียวซัดกันหนักบางคนตั้งคำถามกับผมนะบอกว่าถ้าเขาเจรจากันได้จะเป็นยังไงเขาเจรจากันได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ สิ่งที่ประชาชนได้เห็นคือเห็นเชิงประจักษ์ว่านักการเมืองก็คือนักการเมืองฮะความรู้สึกเบื่อหน่ายของนักการเมืองความรู้สึกเบื่อหน่าย พรรคการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงขั้นมีการเรียกร้องให้มีการรัฐประหารนะบอกว่าถ้ามีการรัฐประหารเมื่อไหร่ประชาชนก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนถึงขั้นนั้นนะกลับมาเหมือนเดิมฮะเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่จะมีการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที โจโลเลิก นะครับและเหมือน ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีภพจำฟ้าสามชั้นหรือภพฉัตรมงคลที่ใช้ในการยึดอำนาจทุกอย่างกำลังกลับมาเหมือนเดิมประชาชนกำลังเบื่อหน่ายสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำ ความขัดแย้งของพรรคร่วมรัฐบาลก็ขยายตัวเป็นวงกว้างและกว้างขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้จะเจรจากันจบ งานนี้ประชาชนไม่จบด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ Vihok News นะครับจะจัดงานนะวิ่งที่ชื่อว่าวิหกรันนะครับซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบริเวณ ที่จอดเรือจักรีนฤเบศรนะครับปีนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับหรือไม่อยู่ระหว่างการขอพระราชทานนะครับถ้วยรางวัลถ้าได้ นะครับก็จะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทย นะครับที่จะมีการวิ่ง และกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับกีฬานะครับ และก็จะมีถ้วยรางวัลมากนะถึงหกถ้วยรางวัลนะครับใครสนใจเชิญชวนฮะ เข้าร่วมสมัครแล้วก็ร่วมทำการแข่งขัน ร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ฮะก็จะมีการเดินขบวนนะเทิดพระเกียรติถ้วยพระราชทานด้วย
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ